เรื่อง นางปตาจารา ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนางปตาจารา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ณสันติปุตตา เป็นต้น ไม่มีใครต้านทานมัจจุได้ เรื่องข้าพเจ้ากล่าวพิสดารไว้แล้ว ในการพรรณนาพระคาถาในสหัสวรรคว่า ก็ผู้ใดไม่เห็นความเกิดและความเสื่อม พึงเป็นอยู่สิ้นร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อม ยังประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น ก็ในกาลนั้น พระศาสดาทรงทราบนางปตาจาราว่ามีความโศกเบาบางแล้ว จึงตรัสว่า ปตาจารา ชื่อว่าปิยชนทั้งหลายมีบุตรเป็นต้น ย่อมไม่สามารถเป็นผู้ต้านทานหรือป้องกันของบุคคลผู้ไปสู่ปรโลกได้ เพราะฉะนั้น ชนเหล่านั้นแม้มีอยู่ ก็ชื่อว่าไม่มีแท้ อันการที่บัณฑิตชำระศีลให้หมดจดแล้ว ชำระหนทางเป็นที่ไปพระนิพพานเพื่อตนนั่นแล ย่อมควร ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรม ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า บัณฑิตทราบอำนาจ เนื้อความว่าบุตรทั้งหลายย่อมไม่มีเพื่อต้านทาน บิดาและพวกพ้องทั้งหลายก็ไม่มีเพื่อต้านทาน เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้ว ความต้านทานในญาติทั้งหลายย่อมไม่มี ดังนี้แล้ว เป็นผู้สำรวมในศีล พึงชำระทางเป็นที่ไปพระนิพพาน ให้หมดจดพลันทีเดียว แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ตานายะ ความว่า เพื่อความเป็นผู้ต้านทาน คือ เพื่อประโยชน์แก่ความเป็นที่พึ่ง ญาติและเพื่อนผู้ใจดีที่เหลือ เว้นบุตรและมารดาบิดาเสีย ชื่อว่าพวกพ้อง บทว่า อันตเกนาทิปันนัสสะ คือ ผู้ถูกความตายครอบงำ จริงอยู่ในปัจจุบันกาล ปิยชนทั้งหลายมีบุตรเป็นต้น แม้เป็นผู้ต้านทานได้ ด้วยการให้ข้าวและน้ำเป็นต้น และด้วยการช่วยกิจที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ในเวลาตาย ชื่อว่า ย่อมไม่มีเพื่อประโยชน์แก่การต้านทาน คือ เพื่อประโยชน์แก่การป้องกัน เพราะความเป็นผู้ไม่สามารถเพื่อกางกั้นความตาย โดยอุบายอะไรๆได้ เพราะเหตุนั้นแล พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า นัตถิยาติสุตานตา บทว่า เอตมัตถวสัง ความว่า บัณฑิตทราบเหตุนั้น กล่าวคือ ความที่ชนเหล่านั้นเป็นผู้ไม่สามารถ เพื่อจะเป็นผู้ต้านทานแก่กันและกันแล้ว เป็นผู้สำรวม คือ รักษา ได้แก่ คุ้มครอง ด้วยปริสุทธิศีลสี่ พึงชำระทางมีองค์แปด เป็นที่ไปพระนิพพาน ให้หมดจดโดยรีบด่วน ในกาลจบเทศนานางปตาจารา ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว ชนแม้เหล่าอื่นเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้ว ดังนี้แล เรื่อง นางปตาจารา จบ มัคควรรณนา จบ วรรคที่ยี่สิบ จบ